เมนูไปแล้วนะครับ ยังเหลือดูไข่ก็สองโลแล้วเนี่ย ดูดูน้องแซงยังล้างยังไม่เสร็จเลยนะครับ
ล้างยากล้างยาก
ดูแล้วโอ้โหกินอาทิตย์หนึ่งอะก็จะหมด
เอา
เอ้เติมแล้วครับใส่หลายแซ่บหลาย ดูเลย ยี่สิบบาทหมดหอเรา
เฮ้ยพอแล้ว
เน้นเออ
หายได้หมวยล่วง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่นิดเดียวครับ จัดไป ต่อไปก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย ก็จะใส่สักโลเลยเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะครับเอานิดเดียวพอ เฮ้ยเกลือหรือเปล่า
น้ำตาล
หลอกมด
โอ้เดี๋ยวมัน
หลอกมด
เดี๋ยวมันเกลือ เอาใส่นิดเดียวนะครับพอก่อนเดี๋ยวค่อยปรุง เนี่ยใส่สองอย่างอร่อยแน่นอน เริ่มลงมือครับดังไฟก่อน
เอาเกลือไหม
โอ้โหดู ซากตัวนั้นต้องเบี่ยงมาทางนี้ก่อน
แสงล้างเกลือหน่อยเด้อ
ขอไฟก่อนนะครับ
เอาเกลือข้าวๆหน่อย
เดี๋ยวมารอดูกัน พอดีเชฟแซงมาแล้วพอดีเลยครับรอดเราสบาย
สบาย
ไว้หน่อยนะ เดี๋ยว
น้ำปลาอะไรบ้าง
เจ้าเจ้าเจ้าเค็มแล้ว
เดี๋ยวจิ้มมันต้นมั้งไง
ตัดหวานเนี่ย
ไหนลองเล่นจิ้ม
หายบึกเนื้อยังไม่กรุบเท่านี้เลยนะ
หมดจังไหน จะได้ลงล็อตใหม่
อันนี้ไม่มีของไทยใช่ไหม
ไปเลยรอบใหม่เลย
ของกลางของกลาง
ไม่ใช่บ้านเก่าหมดยังเดี๋ยวจะเละเลย โอ้ยแบ่งไปอีกก็ดีแล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวเออ
เอากระแบ่งไปเอามาเพิ่มได้เนี่ย
นั่นแหละแจ๋วเลย
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาขอไอชิมหากินน้ำจิ้มไง
ไม่ใช่
ของเรามีฟรีนี่แล้ว
ใช่
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเจาะเบื้องหลังเบื้องลึก ของทีมงานนะครับว่างๆไม่มีอะไรทำตกเย็นก็ เสาะหากับแก้มอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูที่วันนี้ได้อะไร
หัวหัวหัว
เฮ้ย เฮ้ยมันเลือดได้หรือเปล่า งูครับปลาสวายโอ้โหยังกับข้างัวเต็มกระมัง กินเป็นเดือนละทีเนี้ย นี่ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกินดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มลงมือครับดังไฟก่อน
เอาเกลือไหม
โอ้โหดู ซากตัวนั้นต้องเบี่ยงมาทางนี้หน่อย
แสงล้างเกลือหน่อยเด้อ
ขอไฟก่อนนะครับ
เอาเกลือข้าวๆหน่อย
เดี๋ยวมารอดูกัน พอดีเชฟแซงมาแล้วพอดีเลยครับรอดเราสบาย
สบาย
ลงมือแล้วนะครับ นี่ แต่พริกแกง
ต้องใช้ยากแต่ต้มล้างปาก
สองห่อ คว่ำหรือเปล่า ต้องลวนให้หอมก่อนนะครับ
อันนี้แก๊สธรรมชาติ
ก็ต้องยกกระทะลงก่อนนะครับรอปลา ปลาจากล้างไม่เสร็จนะครับ
เหรอแม่
ดูอยู่นู่น สักครู่ครับเดี๋ยวอร่อยแน่นอน
อ๋อ อยู่สำนักงาน
ใส่ปลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอปรุงเครื่องเรา
แหมไปที่แรกน้อย
ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย
เน้นชูรสกับรสดี
จุรสใส่นิดเดียวครับสักสามทัพพีพอ <laughs> เอ้เติมแล้วครับใส่หลายแซ่บหลาย ดูเลย ยี่สิบบาทหมดหอเรา
เฮ้ยพอแล้ว
เน้นเออ
หายได้หมอยล่วง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่นิดเดียวครับ จัดไป ต่อไปก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลทราย ก็จะใส่สักโลเลยเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะครับเอานิดเดียวพอ เฮ้ยเกลือหรือเปล่า
น้ำตาล
หลอกมด
โอ้เดี๋ยวมัน
หลอกมด
เดี๋ยวมันเกลือ เอาใส่นิดเดียวนะครับพอก่อนเดี๋ยวค่อยปรุง เนี่ยใส่สองอย่างอร่อยแน่นอน ที่แล้วนะครับเดี๋ยวใส่ กะเพราไฟไปก็ได้เรียบร้อยแล้วนี่สองเมนูนี่เมนูแรกนะครับไม่รู้แกงหรืออะไรไม่รู้ สุกก็กินได้นู่นอีกเมนูหนึ่ง ลวกจิ้มนะครับ เดี๋ยวทีละอย่างก่อนให้มันเสร็จทีละอย่างไป เมนูไปแล้วนะครับยังเหลือดูไข่ก็สองโลแล้วเนี่ย ดูดูน้องแทงยังล้างยังไม่เสร็จเลยนะครับ
ล้างยากล้างยาก
ดูแล้วโอ้โหกินอาทิตย์หนึ่งอะก็จะหมด <laughs>
เอา
สุกแล้วครับพร้อมเสิร์ฟเมนูแรก
เอาลงไง
อืม
กำลังเดือด
โอ้โหเนี่ย
แม่คอดีๆนะ
เอา จวบเลยนะครับนี่ต่อไปก็
เฮ้ยมันจะหักไหมนะ
ลวกจิ้ม
เดี๋ยวนะนะนึงนะ
เอาคว่ำเอาคว่ำ
กำมัง กำมังกันลง
มาครับ
ทีเด็ด
มากินด้วยกันแซ่บๆ มาครับเรียบร้อยแล้วมากินด้วยกันครับ
กรุบกรุบกรุบเลยว่ะไอ้บึกอายเลยว่ะ
แก้วอ่ะ
พี่ต้น
เจอไหมแทง เอานั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยบึกอายจริงว่ะ
เอ้ยพี่แพงไง
โอเคให้ทั้งนี้ตั้งรอบใหม่ แหมเข้ากับกะเพราควายเข้ากัน
ไม่ไม่เล่ไม่น่ารีบลุกเมื่อกี้นะ กูให้มึงนั่งบนพัดลมเลย
ทุย
อ่าเมนูต่อไปแล้วครับ
ตอนนี้แพงนี่จะไม่เกะกะ
ลวกจิ้ม ใส่เครื่องก่อน
ปลาเลยไหม
เดี๋ยวกันนี่
ต้นยังไม่ลงนะ
หอมว่ะ หอมชุยเลยว่ะ
พี่กินไหวไหมในชิ้นเนี่ย
อืมหอ
บายเชฟต้น
ทีนี้มันไอช่วง
เอาเอาเอาเดี๋ยวมากินได้หมดเลย
ต้นคอมันนะ
อืม
อืมหอมดีว่ะ ปลา
ชุยเลยว่ะ
ยังไม่ต้องใส่ปลาแล้วเพราะหอมแล้ว
เกลือมีไหมใส่เกลือไปสักหน่อยนี่น่ะ
พอ
ไม่ใช่มีเปล่า
ไม่มี
อืม
<laughs> ให้ไปซื้อ
ลืมเกลือไปสักหน่อยเนี่ยดิ
ลืมขอพี่บนมาตะกี้เนี่ย
ไว้หน่อยนะ
เอา
เดี๋ยว
อืม อืม
ใส่น้ำปลาเลยป่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เค็มแล้ว
เดี๋ยวน้ำจิ้มมันเค็มนิดหน่อย
ตับหวานเลย
ไหนลองเล่นจิ้ม
หายบึกเนื้อยังไม่กรุบเท่านี้เลยนะ
หมดยังไง จะได้ลงรถใหม่
อันนี้ไม่มีของไทยใช่ไหม
ร้อนเดียวกัน
ใส่เลยรสใหม่เลย
ของกลางของกลาง
ไม่ใช่บางเก่าหมดยังเดี๋ยวจะเละเลย โอ้ยงี้แบ่งมาอีกสักก็ดีแล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวเออ
เอากระเบ็ดไปเอามาเพิ่มได้นะ
นั่นแหละแจ๋วเลย
ไม่ใช่ปัญหา
อืม
ขอไอชิมหามีกินน้ำจิ้มไง
ไม่ใช่
อืม
ของเรามีฟรีนี่แล้วอืม
ได้
ครับโอ้ยังเหลืออีกบานเลยกินยังไม่หมดนะครับมืดแล้ว ดูทีมงานเรา
พอยังชั่วครับผม
เริ่มคอตกแล้วก็มีนะครับ
เรามีปลาพับ
ตอนแรกก็
เอ้ยเรามี
โอ้
หิว
ปลาแพ็คถุงขาย
โหมีเพียบสต็อกเรา
แรกว่าจะอร่อยอร่อยดีตรงนี้ชักจะไม่อร่อย
แต่ก็ว่ามันดึกดื่นแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ยก กวบ กวบ ยอกบึก <laughs>